ได้กุ้งสดมาจ้ะแม่ เดี๋ยวเรามาทำเมนูแบบแซ่บๆของเราที่เราชอบกินนะแม่ ตำกุ้งสดนะแม่เนาะ เตรียมหมดทุกอย่างแล้วจ้ะแม่จ๋า ดูกุ้ง อันนี้เอาขี้มันออกแล้ว ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เครื่องนะคะ ผักก็มีนะแม่นะ พริกแห้ง พริกสด กระเทียมนะคะ นี่เอาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราจะโขลกพริกตำพริกนะ ใส่น้ำตาลจ้ะ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ ตามใจฉันด้วยค่ะเด้อ จ้ะ ตำแบบบ้านๆ พี่ๆน้องๆ บักกอกนาพี่น้อง ใส่ลงไปเลยอย่างนี้ บี้ๆ ตำๆ มันนิดนึงนะ มันจะได้หอม ใส่มะเขือเทศแม่ นี่บักเขือ บักเขือเลนหน่อยตัวนี้ บักนาว มะนาวลงไปนี่หอมเลย หอมมากแม่ บักเขือเทศ อันนี้ซื้อบักเขือเทศมาผิด น้องไปซื้อ <laughs> แต่ก็ได้คือกัน เขามีบักเขือเลนใส่ไปแล้ว ได้เหมือนกัน ใส่เครื่องไปเยอะๆเลยค่ะ อีกไหม บักเขือเลนลงไป เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮานี่แหละพี่น้อง ไม่ยุ่งยากอะไรเลยอ่ะ นี่บักเขือเลนกัน อ่ะ ปรุงรสกันจ้ะ น้ำปลาร้าของอิหล่าพากินเองนะจ๊ะ นี่ใส่น้ำปลาร้าเราลงไปเลย นี่ เราตำเยอะ ใส่น้ำปลาด้วย หอม โคเลโคเลแบบที่นี่เนาะ นัวมากเธอ เนี่ย แซ่บ โพดโพมาก แล้วก็เส้นบักหุ่งจ้ะ เส้นบักหุ่ง หมวกก็จางที่นี่ ง่ายๆค่ะแม่ แต่ว่าอร่อยนัวหอมมากค่ะ นี่ อันนี้ตำแบบอีสานบ้านเฮาเลยค่ะพี่น้อง ตำกุ้งสดแบบอีสานบ้านเรานะคะ แล้วก็ใส่นางเอกของเฮาลงไปจ้ะแม่จ๋า กุ้งสดนะคะ บวกลงไปสิเลยจ้า บ่ต้องตำแม่ คนเอา คนเอาแบบนี้นะคะ นี่แหละเรียกว่าส้มตำกุ้งสด ตำกุ้งสดแบบอีสานเฮา แบบบ้านๆเฮา แบบลาวๆแม่ เข้มๆ ข้นๆ นัวๆ หอมๆ ไป เฮาไปเทจานกินนำกันจ้า เอาเทกันเลยจ้ะ มาที่นี่ แล้วมือเดียวด้วยนะแม่นะ <laughs> เอา มือเดียวก็สามารถค่ะแม่ ปื๊ด พูดนะ สีแบบนัวๆมากแม่ เธอเบิ่งสีตำบักหุ่งฉัน เบิ่งน้ำตำฉันแม่ พัวมาก นี่แหละเขาเรียกว่าตำกุ้งสดของแท้แม่เอ้ย จังซี่ละ สีมันต้องอย่างนี้นะแม่จ๋า น้ำลายแตก หอมมากค่ะ นี่แหละค่ะ ตำไม่ยากค่ะ อยู่ที่การปรุงเฮา แล้วใดๆก็คือ นี่ปลาร้าดีๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ น้ำปลาร้าของอิหล่าพากินด้วยแม่จ๋านะ สูตรเข้มข้นแซ่บนัวนะแม่จ๋านะ นี่มีโปรโมชั่นมากมายให้แม่เลือกได้เลยจ้ะ มาค่ะทุกคน ตำแล้วก็กินนะคะ <laughs> มานะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีแม่ๆ อันนี้ขนมจีนนะคะ ขนมจีนของอิหล่าพากินค่ะ อันนี้เราต้มไว้ มันเหลือเมื่อคืนนะคะ เสียดาย วิธีเก็บก็เก็บใส่กล่องนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะแม่นะ นี่ แล้วก็เอาออกมากินอย่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเราอยากให้มันแบบมีความอุ่นๆร้อนๆ ก็ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ลงไปคนนิดนึง แล้วก็เอาขึ้นมากินได้เลยจ้ะนะคะ ดูกุ้งแม่ วันนี้ต้องกินแบบแยกอย่างนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเรากินกันหลายคนเนาะแม่เนาะ เกรงใจน้องเขานะคะ เดี๋ยวตักมารวดเดียวเลยเนาะ นะ เดี๋ยวเอาน้ำให้ดู น้ำลายแตก ดูน้ำ ดูราดใส่ขนมจีนนะแม่นะ ดูสีน้ำ ฉ่ำมากแม่ นี่แหละของแท้ น้ำลายแตก เอากินนำกัน เอากุ้งก่อน อร่อย นัว ขนมจีน อร่อยค่ะ หอม นัว น้ำปลาร้าเครื่องตำที่เราปรุงอ่ะ มันเข้าไปในกุ้งหมดแล้วค่ะ อร่อยดี ง่ายๆ แม่ อร่อย เนี่ยค่ะ แม่ดูนะ อย่างนี้เลย ว้าวมาก น้ำลายแตก ดีมาก ซดน้ำเหมือนกันจ้ะ นัวมาก น้ำแข็ง ลองเอาไปชิมดูนะคะ น้ำปลาร้าของอิหล่าพากินสูตรเข้มข้นแซ่บนัว แล้วก็ขนมจีนแห้งแป้งสดไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่สารฟอกขาวนะ มันมีโปรรวมนะแม่ โปรรวม 5 ชิ้น แล้วก็มีโปรแยกปลาร้า โปรแยกขนมจีนนะแม่นะ จัดนะแม่นะ หล่าบอกเลยว่า the best มาก ตำจั่งใดก็ตำแซ่บแม่ หอมนัวบ่คาวพร้อมนะแม่ เอาพบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า